สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับทางสวททุ่งสงของเรามีเรื่องราวดีๆ มาฝากให้หลายๆคนกันอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับเป็นในเรื่องราวของการท่องเที่ยวในพื้นที่อำเภอทุ่งสงของเรานะครับ หลายๆคนเนี่ยก็มักจะสงสัยนะครับว่าเอ๊ะอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยคือที่ไหนบางคนเนี่ยยังไม่เคยมาที่แห่งนี้เลยนะครับ แล้วก็บางคนที่อาจจะรู้จักในฐานะที่เป็นอำเภอทางผ่าน จะไปยัง พัทลุงสงขลาหรือว่าหาดใหญ่นะต้องผ่านถนนสาย 41 แล้วก็ต้องผ่านมาในพื้นที่ของอำเภอทุ่งสงด้วยเช่นกันนะครับ แต่ว่าหลายคนเนี่ยก็ใช้เป็นแค่ทางผ่านนะแต่ยังไม่เคยที่จะนึกจะแวะพักหรือว่ามาท่องเที่ยวในพื้นที่อำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชแห่งนี้อย่างจริงจังเลยสักครั้ง หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่ได้รู้จักคุ้นชินกับคำว่าทุ่งสงด้วยซ้ำว่ามันอยู่ส่วนไหนของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ แม้แต่ชื่อคำว่าทุ่งสงยังไม่เคยได้ยินด้วยซ้ำรวมถึงหลายคนเนี่ยก็อาจจะเคยได้ยินชื่อคำว่าทุ่งสงมาแล้ว แต่ก็ไม่รู้ที่มาที่ไปว่าทำไมถึงได้ชื่อทุ่งสงกันเนาะจากคำกล่าวเล่าของผู้คนหลาย ๆ คนในพื้นที่นะครับ ก็มีการสันนิษฐานเอาไว้มากมายเลยในเรื่องของชื่ออำเภอทุ่งสงแห่งนี้นะครับ บ้างก็บอกว่าเป็นตัวอำเภอทุ่งสงเดิมเนี่ยก็คือส่วนของบ้านโคกแซะเป็นที่นาดอนนะตั้งอยู่ระหว่างภูเขาปรีดีกับเขาตาแล่ง ชาวบ้านทำนาในที่สูงจึงได้เรียกที่แห่งนี้ว่าทุ่งสูงนะก่อนจะเพี้ยนกลับมาเป็นคำว่าทุ่งสง บางคนก็สันนิษฐานว่าแต่ก่อนแห่งนี้ใช้เป็นที่ส่งน้ำหน่อเชื้อกษัตริย์ หรือว่าพระพุทธรูปพระสงฆ์ที่ได้รับการเคารพบูชาอย่างยิ่งนะ และในขณะเดียวกันนะครับ สุดท้ายที่ได้มีการสันนิษฐานไว้ก็คือ ที่แห่งนี้เนี่ยเป็นทุ่งที่ใช้สำหรับการขนส่งสินค้าพื้นเมืองไปขายยังเมืองชายฝั่งทะเลนะครับ ฝั่งอันดามัน หรือว่าเป็นทุ่งสำหรับในการส่งเสบียง หรือว่าอาวุธเนี่ยไปทำศึกสงคราม แล้วก็อาจจะยังใช้เป็นทุ่งสำหรับการส่งสินค้าไปขายยังต่างประเทศที่อยู่ไกลออกไป เหตุผลข้อนี้น่าสนใจดีนะครับ และเมื่อมีการก่อสร้างเส้นทางคมนาคมทางรถไฟในภาคใต้นะครับในช่วงต้นรัชกาลที่ 6 เนี่ยระหว่างสถานีกันตังแล้วมาบรรจบที่สถานีเพชรบุรีเนี่ยก็จะมีจุดเชื่อมโยงมาที่อำเภอทุ่งสงแห่งนี้นะครับเพื่อที่จะเดินทางต่อไปยังพัทลุงแล้วก็หาดใหญ่นั่นเอง แล้วนั่นก็คือที่มาของการเป็นเมืองชุมทางแล้วก็สถานีรถไฟที่เป็นชุมทางของทุ่งสงนะครับ ก็เติบโตจนกลายมาเป็นจุดเด่นของการเป็นเมืองชุมทางปัจจุบันนี้ แล้วก็ยังเป็นการยกระดับตัวอำเภอทุ่งสงด้วยนะกลายเป็นอำเภอชั้นเอกของจังหวัดนครศรีธรรมราช กลายเป็นศูนย์กลางความเจริญอีกแห่งหนึ่งนะที่เจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว ทั้งในด้านเศรษฐกิจ อุตสาหกรรม การศึกษาและก็วัฒนธรรมนั่นเองสำหรับด้านวัฒนธรรมนะครับ พื้นที่ที่เป็นจุดเด่นด้านวัฒนธรรมของอำเภอทุ่งสงเนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้นลาดชุมทางทุ่งสงนะครับ ที่แห่งนี้เนี่ยเป็นตลาดวัฒนธรรมที่มีอัตลักษณ์นะครับ สร้างอัตลักษณ์มีมูลค่าด้วยทุนทางวัฒนธรรมของชุมชนเลย เปิดทำการครั้งแรกเนี่ยเมื่อเดือนมกราคม 2561 ซึ่งหลาดชุมทางทุ่งสงแห่งนี้ก็ไม่ได้เป็นเพียงตลาดที่ใช้ขายสินค้าและบริการจากทุนวัฒนธรรม วิถีหลาดชุมทางแห่งเมืองของทุ่งสงที่เปิดเป็นประจำทุกสัปดาห์เพียงเท่านั้นนะ แต่ก็ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งพลังของทุนทางวัฒนธรรม ที่สามารถส่งเสริมเศรษฐกิจชุมชนได้อย่างยั่งยืนด้วยครับ ด้วยความร่วมมือจากทั้งทางภาครัฐ ภาคเอกชน แล้วก็ภาคประชาชนนะครับ ตลาดแห่งนี้เนี่ยสามารถที่จะสร้างรายได้กว่า 100 ล้านบาท จากสินค้าที่มีรากฐานจากวัฒนธรรมท้องถิ่น อีกทั้งยังเป็นต้นแบบในการใช้บรรจุภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม แล้วก็ส่งเสริมการลดใช้โฟมนะครับสำหรับหลาดชุมทางทุ่งสงเนี่ยถือได้ว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิตในปัจจุบันนี้เลยนะ สะท้อนให้เห็นถึงการผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมดั้งเดิม แล้วก็นวัตกรรมสมัยใหม่ การที่มีความร่วมมือกันครั้งล่าสุดนี้เนี่ยไม่เป็นเพียงแค่การศึกษาหรือว่าสืบสานวัฒนธรรมเท่านั้นนะ แต่ว่ายังเป็นในเรื่องของการฟื้นฟูพัฒนาอนุรักษ์ต่อยอดนะครับ เปิดพื้นที่แล้วก็เปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่รวมไปถึงกลุ่มผู้สูงอายุเนี่ยได้ร่วมกันอนุรักษ์แล้วก็พัฒนาทุนวัฒนธรรมท้องถิ่นให้ยั่งยืน ด้วยการนำเอาทุนเดิมมาใช้นะครับ แล้วก็ส่งเสริมเป็นฐานแห่งการผลิต เพื่อสร้างเศรษฐกิจครัวเรือนที่มั่นคง แล้วก็ส่งเสริมเศรษฐกิจหมุนเวียนของเมืองที่เป็นรากฐานของการเป็นเมืองวัฒนธรรมที่ยั่งยืน และจากนโยบายการผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ของรัฐบาลก็ทำให้หลาดชุมทางแห่งนี้ครับเป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คสำคัญในพื้นที่ตอบโจทย์การยกระดับการพัฒนาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทย ด้วยการนำเสนอเสน่ห์วัฒนธรรมแล้วก็อัตลักษณ์ในพื้นที่มาผสมผสานความเป็นแหล่งท่องเที่ยว แล้วก็ศูนย์รวมอาหารที่โดดเด่นภายในตัวอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับทั้งหมดทั้งปวงนี้ก็เป็นการรวมสะท้อนความเป็นเมืองชุมทางของอำเภอทุ่งสงได้เป็นอย่างดีครับทั้งนี้นะครับตลาดดังกล่าวก็เปิดทุกวันอาทิตย์นะตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกานะครับพูดง่ายๆก็คือบ่าย 3 ถึง 2 ทุ่มนั่นแหละบริเวณถนนชัยชุมพลตั้งแต่สี่แยกชนปรีดาถึงหอนาฬิกาทุ่งสงใกล้กับสถานีชุมทางทุ่งสงอำเภอทุ่งสงนะครับนอกจากนี้นะครับอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชแห่งนี้ก็ยังมีแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่เป็นศาสนสถานอีกด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นพุทธสถานถ้ำตลอดนะครับที่อยู่ในตัวของเทศบาลเมืองทุ่งสงนี้เลยพุทธสถานถ้ำตลอดเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่เก่าแก่อีกแห่งหนึ่งเลยนะที่ห่างจากตัวที่ว่าการอำเภอทุ่งสงประมาณ500 เมตรไปทางโรงพยาบาลทุ่งสงหลังเก่านะครับซึ่งที่แห่งนี้ก็เป็นทั้งศาสนสถานแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติภายในถ้ำเนี่ยมีพระพุทธรูปเก่าแก่และก็หินงอกหินย้อยที่สวยงามตามธรรมชาตินะครับถ้ำแห่งนี้ก็มีลักษณะเป็นอุโมงค์ขนาดใหญ่นะสามารถเดินทะลุผ่านเขาได้ซึ่งเป็นถ้ำขนาดเล็กที่อยู่ภายในภูเขาที่มีชื่อเรียกว่าเขาชัยชุมพลและก็เพราะว่าตัวถ้ำเนี่ยสามารถเดินทะลุเขาชัยชุมพลด้วยกันได้เนี่ยจึงได้มีชื่อที่เรียกกันว่าถ้ำตลอดภายในถ้ำก็มีพระพุทธรูปปางสายญาติขนาดใหญ่หันพระเศียรไปทางทิศใต้ ตามความยาวของถ้ำซึ่งถ้ำนี้ก็มีความยาวประมาณ 11 เมตรนะครับและบริเวณใกล้เคียงกันนั้นเองนะก็ยังมีพระพุทธรูปปางต่างๆอีกนับ10รูปเลยนะครับก็ล้วนแล้วแต่เป็นศิลปะที่เก่าแก่ที่ยังคงมีสภาพสมบูรณ์แล้วก็บนผนังถ้ำเนี่ยก็ยังมีจิตรกรรมฝาผนังที่แสดงเรื่องราวเกี่ยวกับพุทธประวัติซึ่งเป็นผลงานของอาจารย์แนบทิชินพงศ์นะครับเป็นจิตรกรที่มีชื่อเสียงของชาวนครศรีธรรมราชขณะเดียวกันสวนที่อยู่บริเวณด้านนอกหน้าถ้ำเนี่ยก็ยังมีสวนพฤกษาสิรินธรนะครับซึ่งเป็นสวนสาธารณะไว้สำหรับพักผ่อนหย่อนใจเอาไว้ใช้ออกกำลังกายนะครับกิจกรรมนันทนาการต่างๆแล้วก็ยังเป็นจุดแวะพักของผู้ที่เดินทางผ่านไปผ่านมาอีกด้วยนะครับ ขณะเดียวกันนะครับอีกจุดหนึ่งนะยังมีศาลเจ้าซัมปอกองนะครับที่ตั้งอยู่ในพื้นที่บ้านนาเหนือนะครับของอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชแห่งนี้แหละซึ่งที่แห่งนี้นะครับก็มีเจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่ตั้งตระหง่านโดดเด่นมาแต่ไกลเลยทีเดียวศาลเจ้าแห่งนี้นะครับศาลเจ้าชัมปอกองเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ของชาวทุ่งสงที่ต่างก็เคารพบูชาเป็นอย่างมากโดยพระซัมปอกองหรือว่าหลวงพ่อโตนะครับก็เป็นพระพุทธรูปโบราณที่สร้างมาเมื่อปีพุทธศักราช 1867 ก่อนการสถาปนากรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีประดิษฐานเป็นพระประธานในวิหารวัดพนัญเชิงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับเป็นพระพุทธรูปที่ประชาชนทั้งชาวไทยและชาวจีนต่างก็เคารพนับถือเป็นเวลาช้านานครับด้วยความเชื่อที่ว่าสามารถดลบันดาลและนำความโชคดีมาสู่ตนได้อีกทั้งยังเป็นคุณอย่างยิ่งนะครับให้กับผู้ประกอบกิจการการค้าขายนั่นเองนะส่วนพระพุทธรูปขององค์พระโพธิสัตว์กวนอิมที่อยู่ข้างนอกก็เป็นประติมากรรมปูนปั้นปางปาฏิหาริย์ทรงแผ่เมตตาประดิษฐานอยู่กลางสระน้ำรายรอบด้วยน้ำพุเหนือแท่นบูชา3ชั้นนะครับโดยมีขนาดความสูงขององค์พระรูปเนี่ย19 เมตรทั้งหมดนี้ก็นับเป็นพระรูปพระโพธิสัตว์กวนอิมองค์ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยอีกด้วยนะครับ แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับที่หลายคนเนี่ยอาจจะคาดไม่ถึงสำหรับการมาเยือนที่อำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชแห่งนี้ก็คือความคาดหวังที่จะได้มาเจอแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาตินะครับซึ่งหลายๆคนเนี่ยเวลาพูดถึงแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติของจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยก็อาจจะไปนึกถึงแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลฝั่งอ่าวไทยนะครับของฝั่งอำเภอขนอมอำเภอสีชนไม่ก็ไปนึกถึงน้ำตกกรุงชิงของอำเภอนพิตำนะครับหรือว่าอาจจะไปนึกถึงบรรยากาศภูเขาที่มีอากาศดีๆอยู่รายล้อมนะครับที่อำเภอท่าศาลานะครับแต่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับในของพื้นที่อำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชแห่งนี้ที่อยากจะนำเสนอมากๆเลยเกี่ยวกับในเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติแห่งนี้เนี่ยก็คืออุทยานแห่งชาติน้ำตกโยงครับ อำเภอทุ่งสงแห่งนี้ก็มีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่ได้รับความนิยมจากผู้คนที่รู้จักนะ เมื่อรู้จักแล้วก็จะมาเยือนแห่งนี้มาอย่างตลอดต่อเนื่องเลย นั่นก็คือในส่วนของอุทยานแห่งชาติน้ำตกโยงนะครับ เป็นอุทยานแห่งชาติที่สำคัญ เนื่องจากว่าที่แห่งนี้เนี่ยมีพื้นที่ที่เป็นเทือกเขาสูงทอดยาว มียอดสูงสลับซับซ้อนนะครับ ก็ทำให้เกิดวิวทิวทัศน์ที่สวยงามมากมายเลย แล้วก็เป็นแหล่งป่าต้นน้ำลำธาร มีน้ำตกที่สวยงามหลายแห่งนะครับ ประกอบกับมีสภาพป่าดงดิบชื้นที่อุดมสมบูรณ์ ดังนั้นเนี่ยที่แห่งนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่มีความสำคัญต่อวงจรชีวิตของทั้งพืชแล้วก็สัตว์ป่าตลอดจนสภาพแวดล้อมข้างเคียงด้วยครับ ที่แห่งนี้มีพื้นที่ครอบคลุมอยู่ในท้องที่ของอำเภอทุ่งสง อำเภอฉวาง อำเภอนาบอนนะครับ จังหวัดนครศรีธรรมราช มีสภาพป่าที่สมบูรณ์ ประกอบด้วยวิวทิวทัศน์ และก็น้ำตกที่สวยงามหลายแห่ง เช่นน้ำตกโยงนะครับ แล้วก็ยังมีน้ำตกหนานปลิว แล้วก็น้ำตกยิบย่อยอื่นๆ อีกมากมายเลยในที่แห่งนี้ เหมาะกับการท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจนะครับ ศึกษาหาความรู้ในด้านของธรรมชาติ และก็ยังเป็นต้นน้ำลำธารที่สำคัญอย่างยิ่งด้วยครับ น้ำตกโยงเนี่ยเป็นน้ำตกที่มีความสวยงามมากๆนะครับ แล้วก็มีน้ำไหลตลอดทั้งปี เป็นน้ำตกที่มีหน้าผาสูงชัน มีน้ำไหลลงมาเหมือนเกลียวเชือก ก็ทำให้เกิดแอ่งน้ำขนาดใหญ่กว้างประมาณ 30 เมตร ลึกประมาณ 10 เมตร มีชั้นน้ำตก 7 ชั้น แต่ละชั้นเนี่ยมีความสวยงามและก็ร่มรื่นด้วยพันไม้มากมายของป่าดิบชื้น ผสมป่าดิบเขานะครับ ต้นไม้ภายในป่าก็จะมีทั้งต้นยาง กระบาก ตะเคียน ก่อนก ก่อเดือย ตามพื้นที่ป่าก็มีหวาย แล้วก็มีต้นเฟิร์นที่ชอบขึ้นตามพื้นที่ที่มีความชื้นสูงด้วยครับ นอกจากนี้ในลำธารนะครับที่อยู่ข้างล่างน้ำตกเนี่ยก็มีปลาอาศัยอยู่หลากหลายชนิดเลยนะครับ โดยเฉพาะปลาแงะเนี่ยมีจำนวนมาก น้ำตกชั้นที่1เนี่ยอยู่ห่างจากที่ทำการอุทยานแห่งชาติน้ำตกโยงประมาณ 300 เมตร แล้วก็ห่างจากตัวอำเภอทุ่งสงเนี่ย 8.5 กิโลเมตร ทั้งนี้นะครับอุทยานแห่งชาติน้ำตกโยงสำหรับคนที่จะมานะ อุทยานแห่งชาติน้ำตกโยงตั้งอยู่ในหมู่ที่ 7 ตำบลถ้ำใหญ่ อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช ถ้าเกิดว่าเดินทางโดยรถยนต์มาจากกรุงเทพมหานครนะครับ เมื่อมาถึงตัวอำเภอทุ่งสง ระยะทางก็อยู่ที่ประมาณ 774 กิโลเมตร จากอำเภอทุ่งสงถึงอุทยานแห่งชาติน้ำตกโยงนะครับ ตามทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 403 แยกซ้ายทางสถาบันเทคโนโลยีราชมงคล วิทยาเขตนครศรีธรรมราชนะครับ ระยะทางก็จะอยู่ที่ประมาณ 4 กิโลเมตร จนมาถึงบริเวณน้ำตกโยง รวมระยะทางก็อยู่ที่ราวๆ 8.5 กิโลเมตรนั่นเองครับ แล้วนี่ก็คือสถานที่ที่น่าสนใจในพื้นที่ของอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชแห่งนี้นะครับ ทุกที่ล้วนแล้วแต่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีความน่าสนใจอย่างมากนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้รู้ในวันนี้นะครับ ก็ลองเชิญชวนมาตามสถานที่ที่ผมได้แนะนำเอาไว้นะครับ ซึ่งผมการันตีได้เลยว่าสถานที่ที่ผมได้พูดถึงไปเนี่ย คนที่รู้จักอยู่แล้วนะครับ หรือว่าคนที่เคยมาสัมผัสอยู่เป็นประจำเนี่ย ก็จะมาท่องเที่ยวซ้ำบ่อยๆ อยู่เสมอในพื้นที่อำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชแห่งนี้ครับ และสำหรับคราวหน้าถ้าเกิดว่ามีที่แห่งไหนที่อยากจะให้เน้นย้ำไปดูไปโฟกัสเป็นพิเศษ เพื่อที่จะได้รู้ลึกรู้จริงในสถานที่แห่งนั้นนะครับ ทางสวททุ่งสงก็จะนำเสนอในคราวต่อไปให้คุณผู้ชมคุณฟังได้รับทราบกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็กดถูกใจถ้าเกิดใช่ก็กดแชร์กดไปให้คนอื่นๆ ได้รับรู้ถึงสถานที่ท่องเที่ยวของอำเภอทุ่งสงแห่งนี้นะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามช่องทางของสวททุ่งสงแห่งนี้ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ